สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอสูตรกันต่อเนื่องนะคะ เลขคู่คี่หน่วยบน คู่คี่หน่วยบนสูตรนี้สิบห้างวดแต่หลุดไปเจ็ดงวด หลุดคืออะไรยังไงนะคะ มาดูกัน หลุดแต่เราก็ดักทางท่านถูกนะคะ <laughs> คุณให้คู่ฉันให้คี่ คุณให้คี่ฉันให้คู่คุณให้คี่ฉันให้คู่ คุณให้คี่ฉันให้คู่ คุณให้คี่ฉันให้คู่ แต่กลายเป็นว่าถูกมาหมดเลยนะ ใช่ไหม เราดักทางเขานะคะ รอบก่อนนี้ก็คือศูนย์สอง เขาให้คี่เรามาคู่วาง ศูนย์สอง ประกบกับสูตรหลักสิบนะคะ ประกบสูตรคู่คี่สิบนะคะ ก่อนหน้านั้นดักก็ได้หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองก็เข้า เห็นไหม เขาให้คี่เราให้คู่ เออ อ่า เพิ่งนึกได้เพิ่งทำนะคะ ได้สองงวด เข้าทั้งสองงวด มารอบนี้จะเป็นการดีสำหรับเราไหมนะคะ ทุกท่านนะ ในการดักคอ อ่า ดักคอคนที่ชอบเกลียดเราล่ะ ดักคอเลยนะคะ เราจะเป็นยังไง ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อนนะคะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับเอาไปใช้นะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อยากเก็บข้อมูลก็แชร์ไปที่เพจหรือ Facebook หรือว่าไลน์ของตัวเองได้นะ เออ จะได้นำไปตั้งทำเล่นๆนะคะ สำหรับสูตรเลขคู่คี่หน่วยบนนี้นะคะ เราจะใช้หลักหน่วยบนบวกสิบที่สองนะคะ ทุกท่าน หน่วยบนบวกสิบครั้งที่สองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปใช้สิบหกสิงหา เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับสูตรหลักสิบนะคะ ทีนี้นะ ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาดบอกเลย กดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปใช้สิบหกสิงหา สามบวกศูนย์ได้สาม สามก็คือเลขคี่ค่ะ เลขคี่แต่ เราวางเลขคู่นะคะทุกท่านนะอ่าได้คี่วางคู่ค่ะ ไปดูกันในงวดวันที่งวดวันที่สิบหกสิงหานะคะสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองนะคะเลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดสอง หลักหน่วย เลขสองคือเลขคู่ สูตรนี้อันนี้ถูกนะคะส่วนตัวนี้ผิดค่ะ ถูกต้อง ไปต่อค่ะสิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยานะคะสองบวกสามเป็นห้า ห้าก็คือเลขคี่อีกนะคะรอบนี้เลขคี่แต่มาเลขคี่ฉันวางเลขคู่นะคะทุกท่านนะ อ่ะไปต่อดูนะคะจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งกันยานะคะเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดเลขที่ออกก็คือ สี่เจ็ด แปดนะคะสี่เจ็ดแปดหลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลขแปดเลขแปดเป็นเลขอะไรคะเป็นเลขคู่ คู่ก็มาในชุดนี้ส่วนคี่ ถอยไปนะคะ หนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยามาลุยกันไปเรื่อยๆนะคะทุกท่านนะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดก็คือเลขคี่อีกแล้วครับท่าน เลขคี่จะมาไหมล่ะคี่นะคะไปดูกันนะคะเลขคี่เราให้วางคู่นะคะทุกท่านนะ ไปดูในงวดวันที่สิบหกกันยานะคะสิบหกกันยาสามสองศูนย์แปดหนึ่งสองพานาวสันวสัน หลักหน่วยคือเลขสอง เลขสองเป็นเลขอะไรคะเลขคู่เลขคู่ตัวที่ให้วางถูกตัวที่ให้ มาคือเลขคี่วางคู่ถูกนะคะ เออ สงสัยดิฉันนอนเพราะไม่พอจริงๆอะทุกท่านเลย ดิฉันพักผ่อนไม่เพียงพอแน่ๆเลยสะสมอีกแล้วเป็นอีกแล้วเนี่ย ขนาดอัดคลิปกลางวันนะ ยังจะไม่รอด มาดูสิบหกกันยาไปใช้หนึ่งตุลาคมนะคะทุกท่านนะ สองบวกสามเป็นห้า ห้าก็เป็นเลขคี่ค่ะ แต่ วางคู่นะคะ หนึ่งตุลาคมเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองนะคะ เลขที่มาในหลักหน่วยก็คือเลขสอง ทีนี้เรามาดู เรามาดูกันนะคะเลขสองคือเลขคู่ตัวที่ให้วางคือถูก แต่ตัวที่ตรงนี้ก็ ผิดนะคะเป็นเลขคี่ อ่ะมาดูชอบรอบดีเดย์กันดีกว่านะคะทุกท่านนะ รอบดีเดย์เรามาดูกันนะคะจะได้เลขอะไรในรอบนี้ หนึ่งตุลาคมนะคะ ไปใช้สิบหกตุลาคม สองบวกสองเป็น อ่ารอบนี้ได้เลขคู่นะคะอ่ะ เดี๋ยวไปเขียนคี่เฉยเลย ได้คู่นะคะเป็นเลขสี่ สองบวกสองเป็นสี่เป็นเลขคู่ แต่เราจะวาง คี่นะคะทุกท่านนะอ่าเราจะดักเขานะคะเราจะดักเขานะคะ อันนี้คือ ถ้าวางตามสูตรจะเป็นจะวางแบบนี้แต่ถ้าเราวาง ดักก็จะมาช่องนี้นะคะเรามาดู หลักสิบและหลักหน่วยกันนะคะทุกท่านทีนี้ ชุดหลักสิบหลักหน่วยนะ อ่า โอ้ปากกาหมด หมดอีกแล้วครับท่าน อะไรกันนักกันนะ อะไรกันนักกันนะโนโนโน อันนี้ ตามสูตร สูตรนะคะคู่คี่ หน่วยบนนะคะอันนี้คือสูตรคู่คี่หน่วยบนนะ งวดวันที่สิบหก หลักสิบ คือเลขอะไรคะหลักสิบของเรารอบนี้คือเลขคี่ค่ะ หลักหน่วยก็เลข หลักหน่วยเลขคู่แต่ดิฉันจะวาง ชุดนี้คือชุดตรงนะคะชุดตรงของเขาก็คือคี่คู่นะคะจะวาง อ่าหลักสิบเป็นเลขคี่นะคะทุกท่านนะ ส่วนหลักหน่วยเป็นเลขคู่อันนี้คือตามตรงตามสูตรนะคะ แต่ ถ้าท่านคิดว่า อ่าอันนี้คือตามสูตรนะ สิบคี่ ส่วนหลักหน่วย เป็นคู่นะคะ สิบคี่หน่วยคู่ มาค่ะเรามาวางกันเลย คี่ก็คือ หนึ่งสามแปดห้าเจ็ดสอง หนึ่ง สาม แปดเอ้ยหนึ่งสามหนึ่งสาม เออหนึ่งสามแปดมาจากไหนเนี่ยหนึ่งสามห้า บ้าจริง หนึ่งสามห้าเจ็ด เก้านะคะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หลักหน่วยเป็นเลขคู่ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกและหนึ่งแปด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหกและสามแปดโอ้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยว่าซ่านดิฉันก็พอลืมปุ๊บก็เขียนตัวเลขทุกทีเลยนะคะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกและเก้าแปด อ่าส่วนตัวนี้จะเป็น คี่และคี่นะคะส่วนตัวนี้นะ สูตรนี้สูตรดักนะคะสูตรดักนะชุดดักนะ หลักสิบก็คือเลขคี่นะคะ อ่า ส่วนหลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็นคี่เช่นกันนะคะ อ่าปกติหลักหน่วยจะเป็นเลขคู่ดิฉันจะวางนี่คือตามสูตรก็จะเป็นชุดนี้นะตามสูตรคือชุดนี้ แต่สูตรที่ดักชุดที่ดักก็จะเป็นสิคี่คี่นะคะสิบกับหน่วยคี่คี่ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะ คุณชอบ คี่คู่ ก็ใช้ไป ถ้าคุณชอบคี่คี่ใช้ไปนะคะมาเรามาดูกันนะคะหลักสิบก็จะเป็นเลขคี่ก็จะเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดแล้วก็เก้านะคะเลขตัวนี้ก็จะคี่เหมือนกันหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดแล้วก็เก้านะคะ อ่ะเอาวันนี้ให้ดูดีกว่า เลขหลักสิบก็จะเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ส่วนหลักหน่วยนะ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นี่คือชุดของเขานะคะทุกท่านนะ นี่แหละคือที่วางตรงนี้ตอนนี้ อันนี้คือตามสูตรเลยนะทุกท่านนะนี่ตามสูตรเลย ส่วนอันนี้ดักคอเขาหน่อยนึงนะคะมาดูกัน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามหนึ่งสามสาม สามห้า สามเจ็ดและสามเก้าคุณไม่ต้องไปกลงไปกลับอะไรเลยนะคะเอาตามนี้เด็ดๆไปเลยนะคะ อ่ะห้าค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าเก้า แต่นะคะบอกคำเดียวว่า เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาจะผิดตลอดนะสำหรับสูตรนี้นะคะ อาจจะมาชุดนี้แต่ใจจริงดิฉันชอบชุดนี้นะคะดิฉันชอบชุดนี้นะ อ่าชุดนี้มันไม่มีแปดทุกท่านไม่มีแปดดิฉันก็เลยไม่ชอบชอบที่ติดเลขแปด ถ้ามาที่เลขแปดมีอยู่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นเอง ในสิบหน่วยเด้อ <laughs> ถ้าแปดติดมาอยู่ชุดนี้คือชุดเดียว อ่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ชุดนี้คือชุดเด่น และถ้ามาที่เลขเจ็ดนะคะถ้ามาเลขเจ็ดก็จะเป็นฝั่งนี้เด้บัดนี้ อ่าจะมาฝั่งนี้เด้ อ่า ถ้าเจ็ดมานะคะ รอบนี้ดิฉันให้เจ็ดกับแปดนะคะมีตัวหนึ่งตัวใดต้องมาแน่ๆนะคะจะมาทั้งสองหรือไม่ก็ไม่ทราบ อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตนะคะเขาจะมาคู่หรือจะมาเดี่ยว เขาชอบเดินคู่หรือเดินเดี่ยวอันนั้นไม่มีใครทราบนะคะ ตัวเลขที่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้า มาคี่คี่นะถ้ามาคี่คี่ก็จะเป็นถ้าเจ็ดนะถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นชุดนี้ก็คือมีเจ็ดอย่างเดียวอะ ที่ติดในสูตรที่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะ อ่า เจ็ดนะคะก็คือจะมาฝั่งนี้สองฝั่ง ก็คือที่ติดเจ็ดนะ อันนี้คือเลขตรงๆไม่ต้องกลับ อยากนอนก็นอนไปเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลับ <laughs> แต่ดิฉันคิดว่าน้ำหนักมาชุดที่คิดว่าน่าจะเอาอยู่คือน้ำหนัก อ่ะท่านใดชอบตัวไหนก็จัดไปตามนั้นนะคะ แต่ แต่ดิฉันคิดว่าชุดนี้มีน้ำหนักเยอะกว่านะคะ ท่านใดชอบชุดนี้จัดชุดนี้ อ่ะไปไม่ไปคล้ายๆกันเลยนะ ไม่ต่างกันเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้นแหละ เออ คุณชอบตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงนี้ไป วาซาน ในชุดหลักสิบนะคะ ที่จิตติด ติด มีเจ็ดแปด เพื่อนๆของเราบอกว่าเจ็ดกับแปดนะคะ คุณคุณยุพานะ ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันมา คุณยุพาบอกว่าเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันนะคะ แต่ ต้องพึงระวังว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกท่านนะ อ่า ตัวที่ชนในชุดนี้ก็จะมี สามแปด เจ็ดแปด มีอยู่สองชุดเท่านั้นเอง สามแปดกับเจ็ดแปด ที่ชนชุดนี้นะ สามแปดแล้วก็เจ็ดแปดที่น่าสนใจนะคะที่น่าสนใจ แต่หนึ่งแปดไปโดนเลขดับ ทุกหลักของเรานะคะแต่ก็ ถ้าดับไม่อยู่ก็หนึ่งแปดก็มีสิทธิ์ที่จะเดินนะคะหนึ่งแปดก็มีสิทธิ์ที่จะเดินเหมือนกันรอบนี้นะคะ อ่าส่วน ขี้ขี้เนี่ยที่ติดเจ็ดนะคะทุกท่านนะที่ติดเจ็ด จะมีชนอยู่เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า มีชนอยู่ที่ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าค่ะ อ่าที่ชนนะที่ชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต้มนิดนึง แต้มอยู่ไหนจ๊ะ แต้มอยู่ไหนจ๊ะคนสวย เมื่อ เมื่อคืนดิฉันทำแต้มสองตัวบนลงเฉพาะเอ่อ ในเพจนะทุกท่านนะ เดี๋ยวดิฉันดูให้ เราไม่ได้ลงใน YouTube นะคะแต่ลงไปที่เพจคือชุดนี้ค่ะ ดิฉันเอามาผสมทั้งหมดเลยที่เราเคยใช้กันนะคะ เอามาผสมทั้งหมดก็คือได้หนึ่งได้หกได้แปดหนึ่งเด่นสุดหกกับแปดรองรองแบบ รองแบบฉิวเฉียดนะคะคือไม่ไม่กล้าตัดเลย แล้วก็จะต่อมาก็คือเก้าห้าสองนี่คือตัดที่ทุกสูตรนะคะที่ติดทุกสูตรเลยนะคะตัวรองไม่เอาเลยนะคะคือติดทั้งสามชุดเนี่ยคือหนึ่ง หก แปดแล้วก็เก้าห้า สอง เพียงแต่เก้าห้าสองนี้เป็นชุดที่ไปอยู่ตัวรองเท่านั้นเองนะคะแต่คือติดทั้งสามชุดเหมือนกันนะคะรอบนี้เราจะลองทำแบบนี้ดูว่าแต้มสองตัวบนของเรารอบนี้จะเอาอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะรอบที่ผ่านมาก็มีเลขสองให้เห็นอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดนี้กันเลยนะคะมาดู แต้มหนึ่งแต้มหกและแต้มแปดนะคะแต้มหนึ่งแต้มหกแต้มแปดมาดูแต้มเด่นสุดคือหก หก หนึ่ง หก แปด แต้มหนึ่งก็จะมีถ้าเป็นเลขเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะแต้ม อ่ะเจ็ดหนึ่งนี่แต้มหนึ่งไอ้เจ็ดสี่แต้มหนึ่งเฮ้ย พูดเจ็ดหนึ่งเงียบเงียบเงียบอยู่เขียนเจ็ดสี่เนาะ อะไรของเธอเนี่ยเจ็ดสี่ค่ะแต้มหนึ่ง นะคะเขาอยู่ในแต้มหนึ่งนะ อ่า มีตัวไหนบ้างอีกที่ติดแต้มหนึ่งนะคะที่ติดแต้มหนึ่ง อ่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแต้มหนึ่งเลยอ่ะมาขีดเลยนี่คือแต้มหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม หนึ่งบวกสี่เป็นห้า หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะคะนี่ สามบวกศูนย์แต้มสาม สามสองแต้มห้า สามสี่แต้มเจ็ด สามหกแต้มเก้า สามแปดแต้มหนึ่งแต้มเด่นเลยนะคะสามแปดแต้มเด่นห้าศูนย์แต้มห้า ห้าสองแต้มเจ็ด ห้าสี่แต้มเก้า ห้าหกแต้มหนึ่ง โอ้ ห้าแปดแต้มสาม เจ็ดศูนย์แต้มเจ็ด เจ็ดสองแต้มเก้า เจ็ดสี่แต้มหนึ่ง เจ็ดหกแต้มสาม เจ็ดแปดแต้มห้า อ่า เก้าศูนย์แต้มเก้า เก้าสองแต้มหนึ่ง เก้าสี่แต้มสาม เก้าหกแต้มห้า เก้าแปด อ่าแต่คุณพี่อริสาบอก เก้าหกเป็นเลข ที่ดับคู่นะคะดับคู่ก็คือหมายถึงถ้าเข้ามาคู่กันเนี่ยจะเป็นเลขดับนะคะ ประมาณนั้นนะคะดับคู่ดับก็คือเก้าหกนะคะจะไม่มาแต่ถ้าเป็นหกเก้านี่น่าจะได้อยู่นะน่าเป็นหกเก้านะเพราะเก้าอยู่หลักสิบของคุณพี่อริสาเขาดับนะคะ ถ้าจะวางเอาเก้าไปวางหลักหน่วยนะทุกท่านนะ หรือหลักร้อยได้นะคะ อ่ะไปต่อค่ะเก้าแปดแต้มเจ็ดไม่มีนะคะ อ่ะตัวเด่นสุดก็จะเป็นชนที่นี่นะสามแปดแล้วก็เจ็ดแปดนี่แหละแล้วก็เจ็ดสี่ นะคะในชุดนะในชุดแต้มนะคะแล้วตัวที่ ติดแต้มหนึ่งก็จะเป็นพวกนี้แต้มห้าแต้มอะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือติดติดแต้มหนึ่งแต้มเด่นเนาะ วงกลมไว้เลย วงกลมตัวที่ติดแต้มหนึ่งแต้มหกแต้มแปดนะคะแต่ถ้าแต้มเก้าแต้มห้าแต้มสองนี้ดิฉันขอขีดไว้ข้างล่างอย่างเดียวก็พอเนาะ อ่ะจะได้เข้าใจตรงกันนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนชุดนี้นะคะชุดดักคอนะคะชุดดักนะแต่ชุดนี้ของเราไม่ไม่มีแปดนะสิ มันเป็นทำอะไรที่ว่าเป็นอะไรที่ว่าดิฉัน อ่ะดูมาดูกันต่อดูนะคะสำหรับชุดนี้นะ แต้มหนึ่งแต้มหกแต้มแปดหนึ่งหกแปดห้าบวกหนึ่งเป็นหก อ่ะแต้มเด่นนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดไอ้ยะ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์สามบวกหนึ่งเป็นสี่สามสามเป็นหก สามห้าเป็นแปด สามเจ็ดเป็นศูนย์สามเก้าเป็นสอง ห้าหนึ่งเป็นหก ห้าสามเป็นแปด ห้าห้าเป็นศูนย์ห้าเจ็ดเป็นสอง ห้าเก้าเป็นสี่เจ็ดหนึ่งเป็นแปด อ่ะชนแต้มเด่นแล้วนะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเป็นศูนย์เจ็ดห้าเป็นสี่ เจ็ดเจ็ดเป็นสี่ เจ็ดห้าเป็นสองค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่สี่นะเป็นสองขออภัยค่ะเจ็ดเจ็ดเป็นสี่เจ็ดเก้าเป็นหก อ่านี่ เจ็ดเก้าเป็นหกนะคะ เก้านี้อยู่หลักหน่วยได้นะคะแต่หลักสิบ คุณพี่อริสาบอกดับแล้วนะคะ แต่ตัวเลขของคุณพี่อริสาถือว่า เจ๋งเหมือนกันนะคะยังตั้งแต่ท่านมาแบ่งปันนะคะก็แบ่งปันดิฉันมานะดิฉันก็ถ่ายทอดต่อกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของเรานะคะแล้วก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะอ่ะ แต่ถ้าท่านคิดว่า ไม่เอาไม่เชื่อไม่อะไรก็ให้ซื้อน้อยไว้ก็แล้วกันนะคะแต่ซื้อไว้เผื่อ เผื่อมันถูกนะคะหรือว่าถ้าพลาดมันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เจ็ดเก้านี่ไปได้นะเพราะว่าเขาอยู่หลักหน่วยไม่ได้อยู่หลักสิบนะคะส่วนเก้าหนึ่งนี่ศูนย์ เก้าสามสองนี่คือเก้านี้อยู่หลักสิบนี่คุณพี่อริสาบอก bye bye นะคะดับขาดนะคะเก้าห้าสี่เก้าเจ็ดเป็นหกอ่ะเก้าเจ็ดหกนะ แต่เก้าอยู่หลักสิบนะสิเก้าเก้าแปดอ่ะ ให้ทุกท่านลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองท่านอย่ารูดรูดรูดไปโดยที่ไม่ได้ฟังดิฉันอธิบายนะคะมันจะทำให้ท่านเสียผลประโยชน์นะคะบอกเลยนะคะบอกคำเดียว ถ้าท่านไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังอธิบายก็การเสียผลประโยชน์มีให้เห็นแน่นอนนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะตัวเลขชนแต้มก็จะได้ประมาณนี้ในเลขคู่คี่สิบบนนะคะคู่คี่สิบหน่วยบนนะคะคู่คี่สิบหน่วยบน ตามสูตรตามสูตรก็จะเป็นชุดนี้นะคะแต่ถ้าดักคอสูตรจากคู่ไปเป็นคี่ก็จะเป็นชุดนี้ไม่แน่นะเขาอาจจะถูกก็ได้นะเขาเดินผิดมานานแล้วเขาเดินผิดมาหลายงวดซ้อนแล้ว แต่ในในชุดนี้ไม่ต้องกลับเลยนะทุกท่านนะไม่ต้องกลับ มาก็คือมาตรงๆไปเลยนะคะไม่ได้ไม่ต้องสลับซ้ายขวานะคะมาตรงๆไปเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้รอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะคลิปต่อไปจะเป็นเลข ร้อยสิบหน่วยตรงและก็โต๊ดนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันจะเป็นยังไงรอบนี้ขอให้โชคดีเจอกันในคลิปหน้าสำหรับชุดนี้ก็คือ เลข คู่คี่ สิบบนนะคะ บวก คู่คี่ หน่วยบนนะคะนี่คือชุดตรง ไม่ต้องกลับไม่ต้องไปไหนอยู่กับที่ ให้นั่งยังไงก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะคะ <laughs> ไม่ต้องไป ไม่ต้องสแลนแตนออกไปอยู่ตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะเดี๋ยวจะผิดที่ผิดทาง ขอให้โชคดีเจอกันในคลิปหน้าสำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ